สวัสดีครับเกมเพลย์นะครับ
สวัสดีครับพี่ไปครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Product On Shelf Story นะครั บ
Product On Shelf Story ครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะที่เกมเพลย์เนี่ยชอบมากเลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย เวลาที่พี่ไปป์ตื่นเช้ามาคนปกติเขาจะกินกาแฟกัน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่บางคนก็จะเลือกที่จะกินชา
อืม
ซึ่งเกมเนี่ยรู้สึกว่าเกมชอบกินชามากกว่ากาแฟเพราะว่าเกมรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยมันมีรสชาติที่ขมแต่บางคนก็จะชอบกาแฟมากกว่าชาเนาะ
ครับ อืมอืม
พี่ไปป์ชอบกินอะไรมากกว่ากันครับ
พี่ไปชอบทั้งคู่เลยครับเรียกว่าชอบทั้งคู่เลยก็คือชอบชาด้วยแล้วก็ชอบกาแฟด้วย
อืม
โดยเฉพาะพวกชาชักอะไรเงี้ย
อ๋อ
เวลาไปทางใต้เนี่ยชาชักก็จะอร่อยมากเขาจะใส่โฟมใส่ความเป็นฟองเข้าไปก็จะชอบมากโดยเฉพาะชาชักทางใต้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชากันแบบว่าค่อนข้างกว้างมากเลย
ครับผมบอกเลยว่าใครที่ฟังใน EP นี้เนี่ยได้ความรู้แน่นมากเพราะว่าพี่ไปป์เนี่ยเขาเคยเหมือนแบบว่าไปเป็นวิทยากรพูดในเรื่องของชาเนี่ยเยอะมาก
ใช่ครับก็พี่เก่งมากครับ
ๆอืม
<laughs> ไม่ถล่มตัวเลยนะก็
<laughs>
จริงๆพอได้รับภารกิจเรื่องชาเนี่ย
ครับ
หลายๆหลังๆโดยเฉพาะช่วงประมาณ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทำให้พี่ต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมอัปเดตเขาเรียกความรู้
อืม ครับ
ต่างๆเยอะมากเกี่ยวกับชาก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแบ่งปันให้ฟังครับเราเริ่มด้วยปอดของชาพี่ไปจะพยายามเล่าแบบกระชับที่สุดนะครับเพราะเรามีเวลาสั้นๆแค่20นาที
ครับ
แต่เดิมเนี่ยเราเคยเชื่อว่าชาเนี่ยทำแล้วก็ปลูกโดยคนจีนใช่ไหมครับมันมีตำนานที่เราเคยได้ยินว่าจักรพรรดิเซินหนงนะครับของจีนเห็นใบไม้ร่วงลงไปในน้ำ
ครับใช่ครับ อืม
แล้วก็พอน้ำนั้นมากินได้มีรสชาติดีก็เลยพัฒนาการชงชาขึ้นมาแต่เวลาผ่านมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นะครับนักพฤกษศาสตร์เนี่ยไปค้นนะครับก็พบว่าต้นชาเนี่ยมีถิ่นกำเนิดนะครับก็คือเป็นถิ่นกำเนิดของเขาเป็นพืชประจำถิ่น
อืม
คำว่าพืชประจำถิ่นหมายความว่ามันเกิดขึ้นที่นั่นอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
ครับผม
อยู่ในบริเวณเนปาลทิเบตพาดมาจนถึงพม่าตอนเหนือนั่นเองจนถึงยูนนาน12ปันนานะครับก็เรียกได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชา
ครับ
แล้ว อาณาจักรจีนเนี่ยนะครับที่เราเข้าใจคำว่าจีนเนี่ยค่อยเอาวิธีการเอาใบชาเนี่ยไปพัฒนา develop เป็นกระบวนการดื่มชาที่เป็นน้ำซึ่งพื้นที่แต่เดิมตรงนั้นเนี่ยมันมีบันทึกหลายชิ้นบอกว่า
ครับ
คนที่เป็นคนพื้นที่สูงที่ในอดีตเรามักเรียกว่าชาวเขาซึ่งคำว่าชาวเขาเนี่ยเป็นคำเหยียดนะครับพี่ไปก็เลยจะหลีกเลี่ยงไปใช้คำว่าคนพื้นที่สูงแทน
อ่าโอเค
เขามักจะกินชาในแบบที่เป็นสลัดหรือเป็นถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับคนมากๆคือเป็นยำใบชาเขาจะใส่ถั่วใส่พริก
ครับ ใส่ถั่ว อืม
ใส่ใบชาหมักเนี่ยเข้าไปอันนั้นเป็นวิธีกินชาแบบดั้งเดิมก็คือกินเป็นเหมือนเอาใบไม้มาทำสลัด
ครับ อืม ครับ
แต่คนจีนเนี่ย พัฒนาหรือ develop กระบวนการดื่มที่เอาใบชาไปชงเป็นเครื่องดื่มนั่นเองก็เรียกว่านี่เป็นประวัติที่ต้องแก้กันใหม่
อืม ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประวัติศาสตร์จากหลักฐานใหม่ๆที่ค้นพบนะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นต้นกำเนิดชา แล้วก็มีหนังสือที่เกี่ยวกับชาได้เขียนในสมัยราชวงศ์ถังนะครับพัฒนาการดื่มมาในสมัยราชวงศ์ซ้องต่อมาก็เรียกได้ว่าคนจีนเป็นเจ้าพ่อแห่งการ เอาใบไม้เนี่ยไปทำให้เป็นเครื่องดื่มกลายเป็นดื่มชาขึ้นมานั่นเองครับ
ดื่มชา ครับ คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการดื่มชาเนี่ยผมก็จะนึกถึงอยู่3ประเทศเนาะก็จีนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อังกฤษ
อืม
คือคนอังกฤษเนี่ยคือผมสังเกตว่าในชาของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีแค่ใบชาอย่างเดียวเหมือนของฝั่งจีน
ครับ
เขาจะมีพวกเหมือนแบบเครื่องเทศอะไรบางอย่างที่ผสมลงไปด้วยอะไรแบบนี้อย่างเช่นเออร์เกรย์
โอเคคือผสมเบอร์กามอตหรือมะกรูดเข้าไปนั่นเองครับ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเคยทำ food design ใช่ไหมแล้วพี่ปายเคยเล่าให้ผมฟังว่า
ใช่
คือชาที่ไปสู่ฝั่งยุโรปเนี่ยเป็นชาที่คล้ายๆกับกึ่งโดนหลอก
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาใส่ ชาวจีนหรือชาวอะไรนะครับที่ไปเล่าตอนนั้น
ก็คือชาวจีนเนี่ยเขาจะมองคนฝรั่งว่าเป็นพวกปีศาจหัวทองเขาจะไม่ติดต่อกับพวกฝรั่งเลยทีนี้คนยุโรปเนี่ยชาติแรกที่เข้ามาอย่างเอเชียก็คือโปรตุเกสครับ
ครับ ครับ
โปรตุเกสเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็รู้จักชาละก็ได้ชาไปแต่พอหลังๆพออังกฤษเนี่ยเป็นชาติที่3-4ที่ซื้อใบชาจากเอเชียนะครับชาวจีนเนี่ยเขาจะส่งชาออกมาที่เขาเรียกดินแดนตรงกลางเป็นเพราะเขาตรงกลางคือแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือไทยที่เรียกว่าอยุธยาในช่วงขณะนั้นนะครับลงไปถึงหมู่เกาะแถบอินโดนีเซีย พวกเราเนี่ยก็ผสมเป็นว่าผสมเครื่องเทศอื่นๆเข้าไปด้วยเพราะคนยุโรปไม่รู้จักชาเลย
อืม
ฉะนั้นชาแรกที่ยุโรปรู้จักก็คือเป็นเรียกว่าที่เราเรียกปัจจุบันว่าชา blend
ครับ
ก็คือไม่ใช่ชา 100% แต่ blend ไปกับ
ผสมอย่างอื่นด้วย
อาจจะเป็นผลไม้เป็นเครื่องเทศอะไรก็ได้จนในที่สุดถ้าเราสังเกตชายุโรปจนถึงปัจจุบันนี้จะเป็นชา
ครับ
blend เกือบทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ชาเพียวๆ
ใช่
จะมียกเว้นไว้ก็แต่ ที่กินชารสค่อนข้างเบาหน่อยคือฝรั่งเศส
ครับ
จะกินชาที่ใบชาเยอะหน่อยตรงนี้เนี่ยต้องเล่าเกริ่นมาตรงนี้ก็เพราะว่าน่าสนใจมากครับน้องเกมก็คือ ประวัติศาสตร์คือโปรตุเกสเข้ามายังเอเชียชาติแรกใช่ไหมครับเมื่อกี้น้องเกมพูดถึงเรื่องการดื่มชาที่เป็นชาอังกฤษเนี่ย
ครับผม อืม
ตามประวัติศาสตร์เนี่ยชาเริ่มเข้าไปในอังกฤษโดยพระนางแคทเธอรีนแห่งบากันซา
ครับ
ซึ่งพระนางแคทเธอรีนแห่งบากันซาเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแห่งโปรตุเกสนะครับแล้วก็แต่งงานกับพระเจ้าชาลที่2กลายเป็น Queen of England ขึ้นมา
อืม
ก็เอาการดื่มชาจากโปรตุเกสซึ่งเผยแพร่อยู่ก่อนเนี่ยเข้าไปในราชสำนักอังกฤษแล้วก็ค่อยๆเผยแพร่ให้คน elite ก่อนแล้วก็คนธรรมดาคนชั้นกลางก็ได้กินชาจนในที่สุดอังกฤษก็ดื่มชากันทั้งประเทศมีการ พักตอนบ่ายสามที่เป็นที่เรียกว่า tea time ที่ทุกบริษัทต้องหยุดให้พนักงานดื่มชาครับ
อ่ะ ครับ นี่คือประวัติศาสตร์แบบโดยย่อนะจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มากๆเลย
โดยย่อ ครับ
ครับแล้วก็พูดถึงชาที่ปกติเขาจะกินแบบใส่กาชงอะไรแล้วมีชาอีกอันหนึงครับที่ผมเนี่ยสงสัยมาตลอดแล้วผมก็ไปดูว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนั้นก็คือชาชักครับ
อืม
คือทำไมถึงไม่กินชาปกติทำไมถึงต้องชักด้วย
ก็คือชาชักแบบทางใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือผมก็ไปอ่านมาเขาก็ให้มา2เหตุผลนะ เขาบอกว่า1ก็คือลดอุณหภูมิ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาชานะครับมันจะต้องมีอุณหภูมิของน้ำที่เหมาะสมใช่ไหม
อืม
ถึงจะได้รสชาติที่อร่อยมากๆเลย แล้วก็ การชักเนี่ยก็เพิ่มความอร่อยตรงที่การผสมให้มันเข้ากันเนียน เหมือนเวลาที่เราเทไวน์หรือเทเบียร์อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีการเฉพาะที่จะดึงรสชาติออกมาให้ดีที่สุด
ครับ
พี่ปายชอบกิน
ก็คือการออกซิเดชันเอาเติมอากาศเติมออกซิเจนเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่พี่ปายชอบกินชาชักไหมฮะ
ชอบมากครับคือที่มันเป็นชานมหวานๆหน่อยนะครับทางใต้แล้วที่เขาพัฒนาการที่แบบเทแล้วจนที่สุดก็เป็นลีลาสามารถหมุนควงได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเสน่ห์ของทางใต้เลย
เขามีต้นกำเนิดมาจากคาบสมุทรมลายูใช่ไหม
ใช่ครับก็คือทางใต้ของเราไม่ว่าจะครอบคลุมไปถึงแถบตั้งแต่เขาเรียกประจวบลงไปนะครับลงไปจนถึงสิงคโปร์ไปจนถึงหมู่เกาะมาเลเซียอินโดนีเซียทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เรียกว่าดินแดนคาบสมุทรซึ่งเขาพัฒนาการดื่มชาเฉพาะขึ้นมา
อืม ครับ ครับ
นั่นคือการดื่มชาใส่นมแล้วก็เป็นชาที่ค่อนข้างเข้มมาก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ผสมน้ำตาลเข้าไปเยอะๆนะครับจนในที่สุดพอเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่านมข้นหวานเข้ามาเนี่ยก็ใส่เข้าไปด้วย
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราไปกินชาที่เป็นชาแดงเปล่าๆโดยที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมเนี่ยรสมันจะ ขมมากเทนนินมันจะสูงมากมันจะเปรี้ยวด้วย
ขมเปรี้ยว เฟื่อน
มันจะกินยากมากเพราะว่ามันถูก
ครับ
develop มาให้สำหรับใส่นมใส่น้ำตาลหวานๆโดยเฉพาะ
ครับ คือต้องบอกก่อนว่าเทนนินเนี่ยมันคือสารตัวหนึ่งที่อยู่ในไวน์ด้วยเหมือนกันเป็นตัวที่สร้างรสเฝื่อนหรืออะไร
ครับ รสฝาดอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
รสฝาดรสเฝื่อนขึ้นมาเนาะสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองทำชาชักผมมีสูตรง่ายๆเลยนะก็คือชาดำ1ถุงนะครับ นมข้นหวาน4ช้อนชาแล้วก็น้ำ240มิลลิลิตรนะก็แค่วิธีการทำก็ชงชาปุ๊บแล้วก็ใส่นมข้นลงไปนะครับแล้วก็ชักไปชักมานะครับกินได้แล้ว
ครับ พี่เสริมให้นิดนึงว่าวิธีการทำพวกชาทางใต้เนี่ยจะอร่อยเนี่ยนะครับจะต้องเป็นชาหมัก
อ่า
น้องเกมเคยได้ยินชาหมักไหมฮะก็คือเวลาเราเอาใส่น้ำร้อนเข้าไปในชาใต้ที่เราซื้อมาอาจจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เป็นชาแดงถ้าที่มีขายในท็อปส์เนี่ยก็มีหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นตามือตาเจดีอะไรเงี้ยนะครับก็แช่ไว้แค่ประมาณ3นาทีเอาใบชาออกแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม
กรอกน้ำชานะเก็บไว้ใส่ขวดอะไรก็ได้ปิดสนิทใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้1วัน
ครับ
แล้วค่อยเอามาชงกลิ่นมันจะหอมขึ้นครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเทคนิค ของชาการทำชาทางใต้เลยจะต้องหมักถ้าเกิดเป็นชาที่ชงเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่หอมไม่อร่อยเท่ากับชาหมักครับผม
ครับ ใช่ครับใช่ อันนี้คือทำให้ผมนึกถึงตอนที่เราถ่าย London Fog
ครับ
ครับก็คือเป็นวิธีการที่คล้ายกันก็คือเราจะต้มนมกับชาใช่ไหมครับหรือต้มน้ำผสมกับชาเลยก็ได้แล้วเราก็เอาไปใส่ในตู้เย็นสัก
ครับ อือฮึ
คืนหนึ่งรสชาติมันจะแบบหอมมากขึ้นแต่ทีเนี้ยผมมีทริคนะครับในการทำ
ครับ เข้มข้นขึ้น
London Fog เนี่ยที่ตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ไปใน
อือฮึ
Food Design คือผมเนี่ยจะผสมครีมแบบ Full cream heavy cream เข้มข้น
ที่เหมือนวิปปิ้งครีม
ใช่ครับ
ที่เป็นน้ำใส่เข้าไป
ใช่คือมันจะมีความ creamy มากๆมันมากๆเลย
มัน ครับผม
เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใส่นมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู heavy cream
ครับ
ครับแล้วก็ส่วนชาชักเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงชาชักผมนึกถึงตอนนั้นที่ผมไปเดินที่ท็อปนะครับมันจะมีตอนเนี้ยสมัยนี้มันมีชาแบบซองเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่าฮะ
คือไม่ว่าจะเป็นชาชักชาอะไรเนี่ยทุกอย่างมันมีอยู่ในซองหมดแล้วคือ
สำเร็จรูป
ใช่ครับแค่เทน้ำลงไปเราก็สามารถกินชาชักได้แล้ว
ครับ อืม
แล้วผมไปลองดูนะมันอร่อยมากๆเลยนะครับ
โอ้
ใช่มันมาจากสิงคโปร์ด้วยนะ
เยี่ยมเลย อ่าครับนั่นแหละครับเรื่องที่เราบอกกันไปว่ามันเป็นวัฒนธรรมการกินชาแบบข้าวสูตรมาลายู
ครับ อ่าใช่
ก็คือลงไปถึงสิงคโปร์มาเลเซียอินโด
คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยมีกล่องใหญ่มากๆในบ้านแล้วก็จะมีชาหลายรูปแบบมากๆเลยเอาไว้เลือกแต่มีชาตัวหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่ามีชาอยู่2ตัวที่ผมชอบกินมากๆคือตัวที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นคาโมไมล์ครับ
ครับ ครับ
กินแล้วเรารู้สึกว่าแบบมัน relax
อืม
พักผ่อนดี
ก่อนนอนเนาะ
ใช่ครับมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นชาขาวใช่ไหมครับ
ครับเป็นชาขาว
ผมเคยได้ยินว่าชาขาวเนี่ยมันเพิ่มในเรื่องของคอลลาเจนด้วย
ครับคือชาเนี่ยเหมือนแบบว่าเราได้ยินคำว่าชาเมื่อกี้พอน้องเกมพูดถึงก็คุยเรื่องนี้ไปเลย
อ่า
นะครับก็คือประเภทของชานั่นเอง
ครับ
ชามีชาขาวชาเขียวชาอูหลงชาดำชาแดงเนี่ยนะครับอันนี้เป็นชื่อของกระบวนการ
ครับ
นะครับไม่ได้ชื่อแบบคือชาเนี่ยเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกัน เราไปเด็ดใบชามาที่เขาบอกว่าใบชาดีอยู่ที่ยอด3ใบแรกเนี่ยนะครับ เราเด็ดชาตั้งต้นมาจากต้นไม้ต้นเดียวกัน
อืม
แล้วมาแยกกระบวนการให้กลายเป็นชาขาวชาเขียวชาอูหลงชาดำหรือชาแดงนะครับ
ครับ
ก็เท่ากับทั้งหมดชาไม่ว่าจะเราเรียกอะไรเนี่ยมาจากต้นไม้ชนิดเดียวกันแต่ว่ากระบวนการที่ทำเนี่ยต่างกันนั่นเองที่น้องเกมพูดถึงชาขาวเนี่ยก็คือเวลาเราไปเด็ดใบชามาแล้วเนี่ยจะไม่ผ่านกระบวนการความร้อนหรือโดนแสงแดดแบบเยอะๆเลยนะครับเขาจะไปผึ่งให้แห้งแล้วอาจจะม้วนด้วยมือนะครับ
ครับ อืม
ก็จะมีความสดชื่นสีจะอ่อนมากนะครับของน้ำชาส่วนชาเขียวเนี่ยก็จะรีบเอาไปนึ่งเพื่อจะเก็บสีเขียวเก็บคลอโรฟิลเอาไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะกลายเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบชาเขียวมากแล้วก็ไปบดกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าผงมัทฉะ นะครับแล้วก็มีวิธีชงแบบของเขาอีกแบบหนึ่งส่วนชาอูหลงเนี่ยนับว่าเป็นยอดชากระบวนการนะครับก็คือจะบักหมักบ่มเนี่ยอาจจะ 20% ไปจนถึง 80% เราค่อยเอามาโดนความร้อนก็เรียกว่าชาอูหลงแล้วแต่สูตรของแต่ละที่หรือชาดำก็คือชาที่บ่ม 100% นั่นเอง เวลาบ่มเนี่ยคำว่าบ่มหมายความว่าเอาใบชามานวดให้มันช้ำนิดนึงใส่ภาชนะนะครับทิ้งไว้ไม่รู้แล้วแต่ว่าสูตรแต่ละที่ว่ากี่วันก็จะทำให้สร้างรสชาติใหม่ๆในใบชาขึ้นมาได้พี่ไปเสริมให้นิดนึงว่าชาอูหลงเนี่ยที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยนะครับอยู่ที่ประเทศจีนเขาจะเรียกว่าชาต้าหงเผานะครับก็จะเก็บจากต้นชาเก่าแก่
อืม อ๋อ ครับ
ประมาณไม่กี่ต้นนะฮะแล้วทำเป็นชาอูหลงมูลค่าต่อกิโลกรัมเท่าไหร่รู้ไหมครับน้องเกม น้องเกมลองเดาดู
เท่าไหร่ 50,000
50,000นั่นคือต้าหงเผาที่มีขายในไทยครับแต่ว่าถ้าเป็นชั้นยอดสุดแพงที่สุดที่เขาว่าสุดยอดของโลกเนี่ยกิโลกรัมละ30ล้านบาทครับ
ฮะ
และปัจจุบันนี้ไม่มีขายแล้วล็อตสุดท้ายทำแล้วก็เอาเข้าพิพิธภัณฑ์ที่ปักกิ่งฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะต่อให้เรามีเงิน ก็ต้องไปขอแบ่งซื้อจากคนที่เขามีอยู่แล้วเพราะว่าเลิกผลิตแล้วครับ
โห
ราคาโหดร้ายสูงมากๆ
คือบอกเลยว่าชาเนี่ยเป็นอะไรที่มันมีวัฒนธรรมแบบ มีมูลค่าในตัวมันเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะอยากจะสรุปสั้นๆนิดนึงสำหรับการชงชาแบบหลายๆแบบเนี่ยมันก็มีวิธีการที่ต่างกันเนาะ รูปแบบที่ต่างกันอย่างเช่นการชงชาแบบญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบมากๆคือมันเป็นเชิงศิลปะด้วย
อืมอืม ใช่ครับ
คือนอกจากชงชาแล้วเนี่ยสิ่งที่มันประกอบมาจากการแค่ดื่มชามันคือศิลปะมันคือ มันมีขนมตัวหนึ่งครับ
อืม
ที่เรียกว่าวากาชิ
ครับ
คือมันเป็นขนมที่ใช้ถั่วเนี่ยครับมาทำ
อืมครับ
รสชาติมันเนี่ยจะจืดมากแต่มันเหมาะสำหรับการกินชา
อืม อืม
คือมันเป็นความที่มันเป็นความสมดุล หลายๆอย่างนะครับก็คือผู้ที่จะเข้าใจศิลปะการชงชาแบบญี่ปุ่นเนี่ยต้องเข้าใจในปรัชญาในฐานของพิธีการชงชาแบบญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ปรัชญาพื้นฐานของ
ครับ
พิธีการชงชาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ 1. ความสมดุลระหว่างคนกับธรรมชาติคืออย่างตัววากาชิเนี่ยครับในแต่ละ
ครับ
season เนี่ยเขาก็จะทำออกมาเนี่ยต่างกัน
อืม
คือจะมี วากาชิตัวนี้
ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ยครั่บ
ฤดูร้อนฤดูใช ใช่ครับแล้วก็2คือความเคารพซึ่งกันและกัน3ก็คือความบริสุทธิ์ทั้งความคิดและจิตใจ4คือความสงบทั้งกายและใจผมเคยได้ยินนะตอนนั้น ชงชาเนี่ยเขาจะไม่คุยกันนะ
ครับ
เขาจะใช้วิธีแบบ เงียบ slow life
ฟังเสียงน้ำเดือด
ฟังเสียงน้ำเดือดใช่ครับ
ฟังเสียงนกหรือฟังเสียงลมครับ
ใช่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 ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่แบบ คนเราสามารถเอาการดื่มชาเนี่ยที่ทุกวันนี้เราดื่มก็ มาทำให้มันเป็นเข้าถึงสู่จิตวิญญาณของคนได้เนี่ย
คือการดื่มชา ที่อุดาในพิธีดื่มชงชาเนี่ยจะต้องเป็นชาเขียวมัทฉะเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
พี่ไปแล้วเขาเรียกอะไรอ่ะปรัชญาที่มันอยู่เบื้องหลังนิดนึงคือ
ฮะ
ญี่ปุ่นเนี่ย develop สิ่งนี้เนี่ยมาจากปรัชญาที่เรียกว่าปรัชญาเซน
ครับ
ซึ่งมันอยู่ในพุทธศาสนานิกายเซนนะฮะพุทธศาสนานิกายเซนเนี่ยเชื่อว่าการตรัสรู้หรือการรู้แจ้งเนี่ยมาจากการ อาจจะแวบเดียวที่เราเห็นใบไม้ร่วงหรือแวบเดียวที่เราพิจารณาน้ำเดือดก็ได้นะครับซึ่งมันต่างจากพุทธศาสนานิกาย เถรวาทแบบ
ครับ
ที่แพร่หลายในไทยนี่เป็นเรียกว่าพุทธศาสนานิกายมหายานแต่เป็นนิกายเฉพาะที่เรียกว่านิกายเซน
อืม
นิกายเซนเนี่ยเขาเชื่อในการที่อาจจะแค่มองแม่น้ำไหลเราก็สามารถบรรลุธรรมได้นะครับ
อ่าครับ
ซึ่งมันพัฒนามารวมกับวิถีบูโด ของซามูไรแบบญี่ปุ่นก็คือมันกลายเป็น
อืม
develop ระหว่างวิถีแบบนักรบกับวิถีแบบพุทธศาสนานิกายเซนที่เน้นธรรมชาติแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรผ่านการเวลากล่อมมาเป็นวิธีชงชาซึ่งถ้าเกิดไปดูรายละเอียดวิธีชงชาแบบญี่ปุ่นเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยก็จะเชิญแขกนะครับผ่านสวนเซนก็คือสวนหินที่อาจจะมีเคยได้ยินศาสตร์นี้ไหมครับเขาจะเอาหินมาปูแล้วก็มีไม้ที่ลากให้เป็นทรงกลมหรือเป็นทรงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันอาจจะสื่อถึงจักรวาลหรือธรรมชาติแล้วแต่เราพิจารณา
เคยครับ อืม ครับ ครับ เป็นการบิ้ว
เสร็จ ใช่ว่าพาไปสู่ความสงบในผ่านสวนหิน
ครับ
แขกที่มาเนี่ยก็จะมีธรรมเนียมว่าต้องชมว่าสวนหินเนี่ยสวยมากงดงามมากหรือภาพเขียนที่เขียนไว้พอเข้าไปถึงห้องที่เป็นห้องการชงชาเนี่ยมันก็จะเตี้ยๆหน่อยมีในว่าจะต้องเป็นการเคารพสถานที่เคารพเจ้าบ้านนะครับแล้วก็คือถ้าเมื่อก่อนเป็นนักรบที่เป็นคนที่พกดาบมาเนี่ยก็ต้องถอดวางไว้นอกห้องชงชานะครับแล้วเขาก็จะชงด้วยภาชนะพิเศษซึ่งอันเนี้ยพี่ขยายส่วนที่คนไม่ค่อยรู้ให้ฟังก็คือว่าในสมัยสุโขทัยของเราเนี่ยนะครับเมื่อประมาณพศ
อืม ครับ
1800 1900เนี่ยเราเผาภาชนะขึ้นมาแบบหนึ่งปรากฏว่ามันมีกลุ่มหนึ่งที่มันเผาไม่สมบูรณ์
อืม
มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวกลายเป็นว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบความบิดเบี้ยวนั้น
ครับ
แล้วก็ซื้อไปใช้ในพิธีชงชา ก็คือกลายเป็นภาชนะดินเผาเซรามิกเนี่ยที่มาจากสุโขทัยแล้วจะญี่ปุ่น
อืม
request มาเลยว่าต้องขอแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเพื่อที่เขาจะเอาไปพิจารณาดูก่อนดื่ม้
โอ
ก็เป็นความเชื่อมโยงระหว่างบริษัทสยามในช่วงเวลาที่เราเรียกว่าสุโขทัยกับบริษัทญี่ปุ่นในช่วงเวลาเดียวกันที่ต้องการภาชนะเบี้ยวๆครับ
ครับ อืม แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ชงชาให้อร่อยเนี่ยมันก็มีเทคนิคด้วยใช่ไหมพี่ไปป์
ครับ
คือปกติแล้วเนี่ย ตอนที่ผมเนี่ยไปทำที่ร้านอาหารนะครับจะเสิร์ฟชาได้เนี่ยให้แขกจะต้องทิ้งเอาไว้กับเราก่อนประมาณ2-3นาที
อืม
เพื่อที่ทำให้ตัวชาเนี่ยได้ออก มาผสมกับน้ำก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟไปเลยเนี่ยแล้วลูกค้าเนี่ยเทลงแก้วเนี่ย ปุ๊บมันจะ ไม่อร่อยไม่มีกลิ่นของชาด้วย
ครับคือเวลาเรากินห้องชาดีๆเนาะเป็น tea room ดีๆเนี่ยจะสังเกตได้เลยครับว่าถ้าร้านนั้นละเอียด
ครับ
แล้วก็มีโน้ตฮาวมีความรู้เรื่องชาเนี่ยเขาจะไม่แช่ถุงชามาให้เรา
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเป็นชาฝรั่งนะครับ
ใช่ฮะ
เขาจะมาเสิร์ฟเราทั้งกานะจะไม่มีถุงชาแช่อยู่เลยเพราะเขาเรียก
ครับ
brew ก็คือการชงมาสมมติ3-4นาทีที่เขา ทดลองมาแล้วเขาก็จะเอาถุงชาออกเราก็จะได้รสชาที่ดีที่สุดทีนี้พอเราอยากจะได้ชาน้ำที่สองเขาก็จะเอาถุงชาเดิมนั่นแหละมาเทเติมน้ำร้อนให้เราแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็มาเสิร์ฟเราเหมือนเดิมซึ่งเดี๋ยวนี้ มันอาจจะคนอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้แล้วเพราะการแช่ชาทิ้งไว้นานๆเนี่ยรสชาติมันก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ครับใช่คาเฟอีนก็จะเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
ทำให้ผมนึกถึงตอนนั้นเลยที่ผมไปกินห้องชาห้องหนึ่งเขาบอกว่าชาตัวนี้เนี่ยเติมน้ำได้แค่สองครั้ง
อื
รอบ3เขาไม่เติมให้แล้วเพราะว่าชาเนี่ยมันเริ่มเสียรสชาติแล้ว
ก็คือมันจืดไปมากเขาก็อยากให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับโอเคคืออยากให้ทุกคนนะครับไปลองเดินดูที่ท็อปดูเนาะเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่า shelf หนึ่งเนี่ยที่มันมีแบบ
ชาให้เลือก ชารัวๆ
ชาเยอะมากชา
พี่นึกออกเลยครับ
ใช่ครับแค่ชาเขียวเนี่ยโอ้โห10-20ตัวแล้วเนาะเยอะมากทั้งชาแบบชาโฮจิชาแล้วก็มีเกนไมชาที่เป็นชาที่มีข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ พี่จะชอบไปท็อปสาขาเซ็นทรัลชิดลม
ครับ
อันเป็นพี่ที่พี่เดินประจำมันก็จะมี shelf หนึ่งที่เป็นชาเป็นกำแพงเลยครับ
ใช่ใช่
จะเป็นชาฝรั่งชาจีนชาญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ล่าสุดมีชาที่เป็น cold brew ที่เขาทำเป็นซองไว้สำหรับทำ cold brew ให้เรากลับไปทำที่บ้านได้ด้วย
อืม ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีให้เลือกเยอะจริง
ใช่ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะลองชาก็ไปลองเดินดูที่ท็อปดูนะฮะแล้วก็ ตัวชาเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณในตัวของเขาเองอย่างเช่นคาโมไมล์ก็จะทำให้เรานอนหลับชาเขียวก็อาจจะทำให้เราเขาเรียกว่าเพิ่มเมตาบอลิซึมนะครับแล้วก็ ชาอะไรอีกอะกุหลาบก็ทำให้เราเนี่ยมี
ๆครับ ผ่อนคลาย
ระบายด้วย
ครับ
เคยกินชากุหลาบไหม
ที่เขาดังๆกินแล้วแบบว่าต้องเข้าห้องน้ำทันที
ใช่ อะไรแบบนั้นนะก็อยากให้ทุกคนนะครับลองไปเดินดูนะครับที่
ใช่ครับ
Tops นะครับมีเยอะมากๆเลยเพราะนั้นวันนี้นะครับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องอะไรใน EP หน้าเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับดื่มชาให้มีความสุขบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย